ที่หาวันนี้กับสามสูตรของดีนี่มาเป็นพรีเซนเตอร์ใน
ค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับสำหรับได้การเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ดีนี่ซึ่งเป็นแบรนด์ที่หลายๆครอบครัวก็คงไว้ใจเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เรื่องความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็สินค้าที่เป็นออร์แกนิกค่ะ
ใช่
ก็จริง ๆ สำหรับคุณแม่คุณพ่อท่านไหนนะคะ ที่แบบว่าสนใจจริง ๆ ดีนี่ตอบโจทย์มาก ๆ เลย เรื่องความปลอดภัยที่เป็นที่
อืม
หนึ่ง เลยค่ะ
ครับแล้วเป็นสินค้าที่เราใช้ตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนาะแล้วก็ใช้ต่อกันมาบ้างแล้วว่าพอดีนี่ติดต่อเราเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคเขามั่นใจที่จะ
โรงพยาบาลแล้วใช่ มั่นใจ
เอ่อ present สินค้าของแบรนด์ดีนี่
ทั้งทั้งสามสูตรมันมีความพิเศษยังไงบ้างคะด้วยตัวเนื้อกลิ่น
อะไรนะคะ
ทั้งสามสูตรมันมีความพิเศษยังไงบ้าง
อา ก็จริง ๆ คือแต่ละสูตร ก็คือคนละกลิ่นกันด้วย ซึ่งความหอมก็หอมไม่เหมือนกันเลยค่ะ
อ่า
ใช่ ก็อยู่ที่ว่า เออ เราชอบแบบไหน ใช่
อ่าพอได้ลองใช้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างในบ้านเรา
ชอบ จริง เอาจริง ๆ ก็คือปกติสินค้าของดีนี่ คือตอนที่พอได้มาลองใช้กับน้องอะค่ะ
อืม
ตอนเนี้ยที่บ้านกลายเป็นว่าของผู้ใหญ่เองอะ ของแพทเอง ของพี่แดนเอง ก็คือเปลี่ยนหมดเลย
อืม
ทุกอย่างก็คือใช้เหมือนกันกับน้องไปเลยใช่
ก็อย่างอย่างที่เขาบอกในตัวหนังโฆษณาครับว่าผิวนุ่มผมนิ่มแล้วก็กลิ่นหอ่ม
ใช หอมแล้วก็ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
นะครับผม ใช่
ให้ฝากไหมคะสุดท้ายนี้สำหรับพ่อแม่มือใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อย่างที่บอกดีนี่นี่ตอบโจทย์อันนั้นมาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่องความปลอดภัยนี่ยืนหนึ่ง แล้วก็เขาผ่านการทดสอบด้วยที่เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับการแพ้ง่าย ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ บอกดีได้เลย ก็ฝากดีนี่ด้วยนะคะ
ครับก็เชิญชวนครอบครัวเป็นครอบครัวดีนี่ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนหลับไหมจากการที่เผชิญวันนี้
ตื่นเต้นสุดๆอ่ะจริงนอนไม่หลับมาเป็นเดือนนะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> ลุ้นสุดๆ
นอนไม่ค่อยดีตั้งแต่คลอดลูกเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> แต่จริงๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เกือบจะที่สุดในชีวิต <laughs> ในชี่วิตครับเพราะ
ใช
สิ่งที่กังวล
ว่าในเรื่องของแบบเวลานอนของลูกด้วยนะครับเวลากินนมของลูกซึ่งบางจังหวะจะคาบเกี่ยวกันแต่ว่ามันก็ต้องขอบคุณทางงานด้วยที่พยายามจะจัดสรรเวลาให้ลูกได้พักได้อะไรไม่ได้อยู่บนเว่ทีตลอด
ค่ะ ใช ใช่ๆ ใช่
นะครับ
ค่ะ
วันที่เขาติดต่อไปให้ให้ลูกเราเป็นพรีเซนเตอร์มันคิดหนักแค่ไหนว่าลูกเราจะพร้อมหรือยัง
จริง ๆก็คิด
คือจริงๆมีการพูดคุยก่อนหน้านั้น
คุยกันเรื่อย ๆอยู่แล้วนะ
นานแล้วล่ะครับแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อทางแบรนด์ก็รอให้น้องแบบโตพอที่จะสามารถทำงานได้
พร้อมจริงๆ ค่ะ
ตอนนั้นคือแดนกับแพตตี้วางเลยนะคะว่าแบบน่าจะประมาณอายุเท่านี้น่าจะเออ
กี่เดือน
ก็วางไว้ประมาณสักหกเดือนนี่แหละจริงๆจริงๆข้อแรกคือให้คอจะแข็งก่อนแน่
พอแข่ง
ใช่ คือตอนช่วงถ่ายอะค่ะ น่าจะประมาณสัก สาม เดือน เกือบ สี่ เดือน แต่ตอนนั้นก็คือเรา เรา เราขอประมาณช่วงนั้น เพราะว่าอย่างน้อยก็คือน้องได้วัคซีนแล้วเพราะเริ่มแรกก็จะแบบ
อ่า
น้องจะเล็กไปนิดนึง แล้วส่วนออกงานก็เนี่ยค่ะ น้องเพิ่งหกเดือน ก็จะเริ่มออกมาได้แล้ว แข็งแรงมากขึ้นแล้ว คอแข็งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
ก่อนมาบอกเขาไหมคะบอกก่อนก่อนมาบอกเขาไหม
ใช่
แจ้งให้ทราบ
คะว่าเอ้ยเออว่าแบบ
ก็บอกแหละครับ
บอกบอก
แต่ไม่เห็นเขาฟังอะไร
บอกว่ายังไงคะ
ก็บอกว่าวันนี้ออกมาสร้างความสุขให้ผู้คนกันนะลูกนะครับ
อ่า
แล้วก็มาสร้างรอยยิ้มให้กับ เอ่อ ทุกคนที่พบเห็นลูกนะนะครับ
อ่า
ใช
ครั่บ แล้วเขาก็
ตอบรับ
ซึ่งเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้เป็นไงบ้างลูก
ก็มอง
<laughs>
ลูกลูกเป็นไงบ้าง
ได้อย่างที่ต้องการ
เกินคาดนะวันเนี้ย
ใช่เกินคาดเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ น้องอะกินนมตอนบ่ายสาม แล้วตอนบ่ายสามอะเราต้องขึ้นเวที ความหมายคือน้องยังไม่ได้กินนม
อ่า
ถือว่าดีกว่าที่คิดมากๆค่ะ เพราะว่าปกติช่วงเขาใกล้ๆจะกินนมเขาจะงอแงแหละ
อ่า
เพราะว่าทั้งหิวแล้วก็ง่วง อันนี้ก็คือ
แต่เราก็วางแผนด้วยแหละว่าให้น้องกินนมก่อนหน้านี้เยอะขึ้นหน่อย
เยอะขึ้นหน่อยค่ะ
นะครับ
อ่า
เพื่อที่ว่าหวังว่าจะอยู่ถึง ซึ่งก็โอเคก็อยู่ถึง
อืม
แล้วเดี๋ยวพอน้องลงไปข้างหลังก็คือไปป้อนนมข้างหลังกันเมื่อกี้ใช่
อืมอืมอย่างนี้ด้วยความที่มีสองคนนิสัยต่างกันพ่อกับแม่ต้องช่วยดิวกันยังไง
ผมว่าต้องทำความรู้จักไปเรื่อยๆอะครับ
ใช
ก็เหมื่อนคน คือต่างคนก็ต่างไม่รู้จักเขาเลยเหมือนเราเป็นเพื่อนใหม่
กันมา
เหมือนเป็นแฟน เหมือนเป็นคู่รักที่ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่านิสัยของน้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกเราคิดว่าเราเดาทางคนนี้ถูกแล้ว
อ่า
ปรากฏผ่านไปเดือนนึง เฮ้ยไม่ใช่แล้วนิสัยเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเหมือนช่วงนี้ยังเปลี่ยนแบบทุกเดือนเลยค่ะแต่ละเดือนเหมือนมีความแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆให้เราต้องเรียนรู้เขาแล้วเขาเรียนรู้เราเหมือนกันใช่
ครับ อืม เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะต้องคุยกับน้องแพทตลอดเวลาก็คือแน่นอนในเรื่องของอารมณ์เราที่เราต้องนิ่งที่สุดมีสติที่สุด แล้วก็
อ่า
คุยกันว่ายังไงสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องอยู่บนความเข้าใจเขาว่าเขาใหม่ต่อโลกใบนี้มากๆนะครับ
ใหม่แล้วโลกใบนี้
เขาพยายามจะเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่จะค่อยๆสอนแนะนำเขาไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
เท่าที่เห็นแต่ทั้งสองคนนิสัยเป็นยังใจคอเป็นยังไง
จริงๆอย่างพี่ลิก้าเนี่ยพี่ลิก้าเป็นคนอารมณ์ดีนะคะยิ้มแย้มชอบคุยกับคนเวลาใครมาคุยกับเขาก็จะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นเด็กรับแขกประมาณนึงเลยค่ะใช่ส่วนโลล่าโลล่าก็ก็เหมือนกันโลล่าก็ยิ้มแต่ว่าอาจจะแบบอาจจะมีการระวัง
อ่า อ่าชอบ
ระวังนิดนึง
ตัวนิดนึงว่าแบบเอ๊ะคนนี้โอ
ครับ
สังเกตสังเกต
เคไหมสังเกตมองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีนิสัยพ่อแม่ติดไหมบ้างไหมคะ
ตอนนี้
คนไหนเหมือนพ่อคนไหนเหมือนแม่
เออคนไหน
ยังมองไม่เห็นนะ คือเราดูเองเราก็ยังไม่รู้นะ
เออยังไม่ยังไม่
เขาบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นแฝดกันเองนะเขาเป็นแฝดพ่อแม่
แล้วเรา
<laughs> เมื่อกี้บนทีเขาบอกว่าไม่ได้เป็นแฝดกันเองคือแบบว่าคนหนึ่งเหมือนพ่ออีกคนหนึ่งเหมือนแม่ใช่
เออใช่
อ๋
ใช่ใช่เพราะตัวเขา
ไหม
อ
เองไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่เนาะ
เออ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 ใช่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 
มาเหมือนเราเนาะ แต่นิสัยก็อย่างผมคิดว่าน้องน้องลิก้านะครับ จะมีความเหมือนน้องแพทหน่อย ก็คือเปิดเปิดเจอใครก็ยิ้มพูดคุยทักทายได้ แต่โอโรล่าจะณวันนี้นะณวันนี้
อ่า
จะแบบเก็บมีโลกส่วนตัวนิดนึงสามารถเล่นอยู่คนเดียวได้ แล้วเวลาเจอใครจะมอง
มองก่อน
ก่อนจะคิดจะระวังอาจจะนิสัยนี้อาจจะได้พ่อมานิดนึง
แต่ว่าแต่ว่าก็ก็
เขาดูสุขุมนะดูสุขุม เหมือนพี่แดน
ใช่ใช่เขาจะนิ่งจะนิ่งกว่าเขาจะจ้องนิ่งแล้วจะคิดนิดนึงก่อน
เออ
นะครับ
ส่วนโรล่าจะสดใสแบบแพท
ใช่
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ใช่
แต่ว่ามีหน้าแต่แบบว่ามีหน้าตอนงอนก็เหมือนแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมว่าหลายๆจังหวะเนี่ยออโรราเนี่ยเหมือนแม่มาก
อ่า อ่า
เออเดี๋ยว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 
พี่พี่แพท เห็นเห็นเห็นด้วยไหมคะพี่แพท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เห็นด้วยเท่าไหร่ค่ะ
อ่า
แย้มแย้มใช่
อืม
นี่เหรอ
อย่างวันนี้คือปรับตารางนอนปรับตารางชีวิตได้หรือยังพ่อแม่และลูกกับสอง
ก
โอ้โฮ จ็ริงๆวันนี้ดีขึ้นกว่าช่วงแรกเยอะมากค่ะแต่ก็ยังแบบยังนอนน้อยอยู่แล้วก็ยังแบบต้องค่อยๆจัดการกับเขาว่ากลางคืน
อืม
กลางคืนเดี๋ยวนี้ก็ยังยังเปลี่ยนอยู่นะคะยังแบบบางคืนนอนยาวบางคืนก็ตื่นมาแอ๊ะๆๆนิดหนึ่งบางคืนก็จะขอกินนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังอาจจะต้องแบบค่อยๆดูกันไป
อืม อืม อืม
ปรับเปลี่ยนกันไป
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะไหมครับชีวิตการเป็นพ่อแม่แบบเหนื่อยขนาดไหนแบบ
โอ้โฮ
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะแน่ๆในเรื่องเรื่องของนิสนิสัยใจคอตัวเองก่อนด้วย
เยอะค่ะ
ยังไงยังไง
คือมันต้องใจเย็นขึ้นเยอะมากครับต้องนิ่งมากๆเพราะว่าทุกๆการกระทำทุกๆสีหน้าน้ำเสียงของเราเนี่ยเราเขาว่าเขารับรู้หมดนะครับว่าพ่อแม่รู้สึกอะไรแล้วก็เราว่ามันส่งผลต่อสภาพจิตใจของลูกมากๆเพราะฉะนั้นข้อแรกคือเราจะใจเย็นมาก
ใช่ๆ
อืม
เราจะค่อยๆคิดค่อยๆพูดทุกๆคำที่เราจะพูดเนี่ยเราก็พยายามระมัดระวังมากที่สุดก็เลยคุยกันว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะสอนเขาได้ดีที่สุดก็คือการทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างอันนั้นน่ะง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเออการมีลูกก็ดีทำให้เรา เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้น
อืม
อืม
อ้าวแล้วแล้วแล้วคู่แล้วแล้วถ้าอยู่กันสองคนน่ะ
เพราะว่าเขามองอยู่ ค่ะ
มันไม่มีการแบบว่าพอเลี้ยงลูกมาเลี้ยงลูกเองอ่ะแล้วพอมาเจอกันมันจะมีปัญหากันไหมหรือว่ามันแบบต้องยังไง
ค่ะ จริงๆไม่ไม่ได้ปะทะกันอย่างแพทอยู่กับพี่ทั้งสองคนอะจะเป็นแนวแบบชิลสบายๆแต่พอมีลูกอะมันกลายเป็นว่าอ๋อเราเรามีสิ่งที่ต้องจัดการอะเยอะขึ้นรายละเอียดเยอะขึ้นซึ่งอันเนี้ยก็ต้องแบบแบ่งหน้าที่กันช่วยกันตรงนั้นน่ะค่ะว่าแบบใครทำอันไหนช่วย
อืม
support ตรงไหนเพราะว่าพอเรามีสองคนเนี่ยก็จะก็จะวุ่นนิดหนึ่ง
แต่ก็เป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วอะครับหมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
เราตัดสินใจมาดีแล้วว่าเราอยากจะมีลูกเพราะฉะนั้น
คิดแล้วว่าอืม
อืม
แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าการมีลูกเนี่ยจะพบเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น
ต้องเจออะไรบ้าง
ครับเนี่ย
เราก็ยินดี
ใน
เมื่อกี้เมื่อกี้แดนบอกว่ามันต้องเปลี่ยนเราอะไรที่เราเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
ที่แดนบอกว่าอ่าเรื่องอารมณ์ที่แบบว่า
เออ
เรื่องอารมณ์ครับ
บางที
เอออะไรที่เปลี่ยนอย่างแบบตัวเราเองรู้สึกได้เลยตั้งแต่มีลูก
คือผมใจเย็นขึ้นมากๆแล้วก็
อืม
ยิ้มง่ายขึ้น
อืม
เยอะ แล้วก็เรื่องของคำพูด
อืม
คือเราจะ ระมัดระวังขึ้นเยอะอะครับอืม ผมว่าเรื่องเรื่องอารมณ์สำคัญที่สุดน้องว่าน้องแพทน่าจะน่าจะเห็นว่าปกติผมแบบรู้สึกอะไรผมก็จะบางจังหวะเราก็พูดเลยสีหน้าเราก็จะออกเลยอันนี้มันจะแบบ
อืม
หายใจลึกๆแล้วก็ยิ้มให้เขาค่อยๆค่อยๆพูดกับเขา
<laughs>
คือไม่โพ่ง
ไม่ไม่มีโพ่งเลยครับ
ไม่ไม่ไม่
เออ
นี้เวลาคุยเขาต้องเสียงแบบอ่อนหวานเลย
ใช่
เสียงสองมะอ่ะสมมติคุยกับคุยกับแพท
เสียงแบบเสียง ตอนนี้เสียง เมื่อก่อนเสียงยังไงเมื่อก่อนเสียงยังไงเออ
อ่ะคุยกับแพทเสียงสองอ่ะอ่ะคุยถ้าแดนคุยคนเดียวแดนเสียงไหน
<laughs> อยู่อยู่คนเดียวเหรอ
หมายถึงว่าพูดพูดปกติเออ
ไม่ไม่
เนี่ยเสียงเนี้ยเสียงเนี้ย
คุยกับตัวเอง
อ่ะแล้วถ้าคุยกับแพทเสียงสองอ่ะ
โทนต่ำ ที่รัก
อ่ะ
อ่ะแล้วบอกลูกอ่ะ
แล้วลูกแบบสองคนเสียงสาม
เอาแล้วนะ
แพทแพทชอบไหมที่เขาเป็นเวอร์ชันนี้ชอบไหมที่แบบเวอร์ชันพี่แดน
สุดเลย
หมดเนี้ยหมดเนี้ย
ดีนะเพราะว่าเวอร์ชันนี้เขาดีเขาเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าแบบทุกทีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในหลายๆเรื่องเลยนะทุกเรื่องเลยทั้งแบบทั้งตัวเขาเองแบบความมีระเบียบวินัยการดูแลความสะอาดอะไรคือเขาจัดการได้
อ่า อ่าอ่า
จัดเตียง
หมดทุกอย่าง
เอาของมาเก็บ
เฮ้ยมีตื่นมาเก็บเตียง
ที่
โอ้
ครับ
กินข้าวเสร็จเก็บจาน
กินข้าวเสร็จจานเช็ดโต๊ะ
อ่า
เช็ดโต๊
อ่าให้
คืออ
ะ
ให้ให้
ยากให้เขาเห็น
อ่า
อ่า
คือเมื่อก่อน
ใช่
ไม่ทำเลย
ไม่ทำ
ไม่มีเลยเหรอ
คุณชายคุณชาย
ผู้ชายผู้ชาย
เป็นคุณชายสุด
คุณชายเลยคุณชายเลย
คุณชายเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบนั้น
อ่า
เออรู้สึกโชคดีไหมครับที่แบบมีชายคนนี้อยู่เคียงข้าง
ใช่ ตกใจบางทีมันกินข้าวอยู่แล้วแบบ
เนี่ย
คือเงยหน้าขึ้นมาอีกทีนึงคือโต๊ะเรียบแล้ว
เออ
อ่า
เช็ดแล้วเรียบร้อยอะไรที่หยดหกเช็ดขึ้นมาคลีนแล้ว
แสดงว่าแพทก็ไม่ได้คาดคิดว่าการมีลูกจะทำให้เห็นแดนเวอร์ชันนี้
ก็ไม่ติดไม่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 ถึงขั้นนี้เลยค่ะไม่เคยคิดขนาดนั้นเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนเขาเป็นแบบไหนแล้ว
เออ
อ่ะ
ก็รับได้ในแบบนั้นก็ไม่ได้ติดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ จริงๆเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนจริงๆมีขอไหมว่าแดนพี่แดนอยากให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้
คือเราไม่ได้ เออ
จริงๆเคยมีนิดหน่อยแค่แบบว่าเออพี่แดนรักษาความสะอาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นิดนึงนะแค่นั้นคือเขาก็โอเคโอเคโอเคทำบ้างไม่ทำบ้างบางที
เออ เออ
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างแล้วบางที
แต่ตอนนี้คือ คือ
เออ
แบบ
ทำโดยที่เขาไม่ได้ขอด้วย
ๆไม่
ไม่ได้พูดไม่ได้
อะไรคือมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเปลี่ยน
เท่อะ
คือคิดว่าอะไรที่เราจะสอนเขาในอนาคตอะ เรา
ใช
จะทำให้เขาดูก่อนเพราะว่าเรานึกถึงตัวเราเองคือผมเป็นคนเถียงครูอะหมายถึงว่านิสัยเดิมเป็นคนแบบ
่
อ่าอ่า
เถียงครูถ้าเกิดว่าครูบอกแบบนี้แล้วครูยังไม่ทำอะ
อ่า
ผมจะ
เชื่อได้ยังไง
จริงเหรอเงี้ยครับ
อ่า
อ่า
เออเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะสอนลูกในเรื่องอะไรอะเราไม่อยากให้ลูกว่าแบบพ่อทำได้ป่ะจริงๆพ่อทำก่อน
อ่า
เราอยากจะแบบ
กลัวลูกเถียงกลัวลูก
อ่
กลัวลูกเถีย
เถียง
าท้าทายอ่ะท้าทาย
ง
อ่ะแล้วแล้วใน
เออ นอกจากภรรยาเซอร์ไพรส์แล้วพ่อแม่เราล่ะคนรอบข้างเขาจากคุณชาย
แต่คุณชาย
กลายเป็น
ก็แม่จริงๆแม่ผมมาที่บ้านก็จะช็อกนิดนึงเวลาเห็นผมแบบกินข้าวเสร็จแล้วหยิบจานไป
เก็บจานไป
อ่
เก็บแล้ว
เก็บ
า
ก็มาถูเช็ดโต๊ะ
เช็ด
ก้มหยิบเศษข้าวลงมา
อ่า เอาเวอร์ชันนี้สำหรับแดนแดนตัวเองคิดรู้สึกยังไง
ผมโอเคผมโอเคเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เราควรทำอยู่แล้วแหละ
อืม
สิ่งที่ดี
เออครับเราก็
แต่ แต่มันมีไหมที่เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเราไม่อยากให้ลูกเราทำแน่นอน
ไม่อยากให้เหมือนแดนอ่ะ
เออไม่ให้เหมือนแบบ
ไม่อยากให้เหมือนเราเหรอ
ที่แบบไม่อยากให้แบบว่าให้เขาเห็นว่า อย่างเงี้ย
ณวันณวันนี้ไม่ก็ไม่มีแล้วแหละ
เออ
จริงๆเหมือนพี่แดนอ่ะพยายามปิดรูรั่วทุกอย่าง
อืม
อ๋อ
ที่แบบ
อืม
นี่
ในสิ่งที่ตัวเองอ่ะไม่โอเค
เนี่ย
เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าแบบทุกการหันหลังลูกมอง
อืม
ลูกจะแบบมองและจำ
อ่า
อะไรเงี้ยเราเราเขาก็คิดว่าเด็กๆอ่ะคือลอกเลียนแบบเด็กเขาก็จะมองเราเนี่ยแหละเป็นต้นแบบเขาก็เลยพยายามแบบเป็นคนที่ดีที่สุด
อ่า
ในใน
ภูมิใจ
ให้กับเด็ก
ใน part คุณแม่บ้างครับมันมีแบบซึมเศร้าหลังคลอดหรือแบบอารมณ์แบบแปรปรวนอะไร
เบบี้
ๆอ่
บ้างไหมฮะ
มีไหม
าโชคดีมากว่าไม่เป็นอะไรเลยตั้งแต่ตอนท้องแล้วก็หลังคลอด
เอา เออ
อาจจะมีแบบ support ที่ดี
สาม
ทั้งแบบพี่แดนแล้วก็
สรุปเป็นที่พ่อ
พ่อเลย
นี่ไงที่มาดังไปค่ะ
สรุปไปด้วย ใช่เพราะว่าเพราะว่ามีคน support ที่ดีแบบว่าคุณแม่ก็มาช่วยตอนแบบเพิ่งคลอดใหม่ๆคุณแม่ก็คือมาอยู่ที่บ้านเลย
เออ
ใช่ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมันไม่เครียดมันไม่ได้กดดันขนาดนั้น
อืมอืม
เออ
แล้วเราก็พยายามบอกกันตลอดว่าแบบมีอะไรให้พูดอะครับ
ใช่บอก
คือเราจะมีช่วงแบบเขาเรียกว่า section การปรับ
พูดคุย
เอ่อการพูดคุยพอแบบทุกอย่างมันเริ่ม down ลงเราจะมองกันออกว่าแบบมันนิ่งเกินไปละก็ถามว่าเป็นอะไรมีอะไรเกิดอะไรขึ้นเราแก้ปัญหากันอย่างไรดีอย่างเงี้ยครับมัน
จะเริ่มรู้แล้วว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แก้ยังไง
ไม่มี moment นั้นมาหลังจากที่เริ่มมีลูกอ่ะ
จะต้อง มีครับมี
นี่นี่ก็มีค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นภาวะนั้นแต่แค่แต่แค่รู้สึกว่า
มันยังไม่ได้แบบแย่ ทำไมมันดิ่งจัง
ทำไมช่วงนี้เหมือนมันหมองๆจัง
อ่าอ่า
แต่
ดิ่งๆ
ดูดอกๆ
โชคโชค
จัง
อะไรอย่างเงี้ย
ดีที่ไม่ได้เป็นพร้อมกันสลับกัน
อืม
สลับกันเป็น
บางทีคนนี้เป็นคนหนึ่งก็จะแข็งเข้มแข็งขึ้นมา
เข้มแข็งขึ้นมาใช่
อ่า
เรารู้สึกไงเขาบอกการมีลูกมันจะทำให้ลืมเรื่องความรักของคู่เราเพราะว่าจะไปโฟกัสที่ลูกแต่สำหรับคู่เรามองอย่างนั้นป่ะ
ไม่รักรักขึ้นกว่าเดิมเลย
ไม่นะ
เออ
จริง
อะยังไงยังไงบอกบอกมาสิบอกมาสิเออเคล็ดลับความรักยิ่งกว่าเดิมของเรา
ๆนะ ไม่ผมมองเขาอะผมขอบคุณเขาตลอดไงเราแบบดูแล้วแบบ เออเราโชคดีจังเลยเนาะที่ได้เขาเป็นแม่ของลูกเพราะว่าเขาแบบใส่ใจลูกมากๆนะครับแล้วก็ ดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งดูแลตัวผมเองด้วยเขาแบบคอยเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ ผมว่าเขายังน่ารักเสมอสำหรับสำหรับผมเวลาแบบว่าเห็นเขา กล่อมลูกตอนกลางคืนเราก็จะแบบมองเขาว่าโอ้ยผู้หญิงคนนี้แบบน่ารักจังเลย คือ ถ้าแบบ ไม่รู้จักก็จะจีบอีก
เอ้ย
คือตอนเนี้ย
เนี่ยเป็นแดนเนี่ยตอนนี้เป็นแดนตอนนี้เป็นแดนเป็นแดนนะเป็นแดนตอนนี้เป็นแดน
เออตอนนี้เป็นแดนละเป็นแดนละ ตอนนี้คือห่วงใครมากกว่ากันห่วงคุณแม่หรือห่วงคุณลูกมากกว่ากัน
ก็คุณแม่ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่
เฮ้ย
เอ้
เพราะ
ย
เขาเคยบอกไว้ว่าถ้ามีลูกแล้วเขาต้องเป็น number one นะ
เออ
เวลาเจอหน้าผมก็
ทุกวันนี้เจอหน้ากัน เวลาลูกร้องตลกมากลูกร้องที่แบบว่า ยังเป็นน้ำมนต์
อ๋ออ๋ออ๋อกลัวกลัวว่าจะรักลูกมากไป
กลัวกลัวเขาจะกลัวกลัว
เออ จริงๆมีคนทักไหมว่าเหมือนเหมือนไม่มีลูกเนอะ เพราะดูวันนี้ก็ยังดูเหมือนสิบปีที่แล้วก็ยังดูแบบ
เออ
มีคน
จริงๆเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าณวันนั้นเรา happy ยังไงวันนี้เราก็อยากคงความ mood นั้นอยู่เพราะว่าแพทแค่คิดว่าถ้าเกิดการมีลูกแล้วทำให้สถานะเราเปลี่ยนหรือว่าการคุยกันเราเปลี่ยนไปจากเดิมอะแพทว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่ออนาคต
อืมอืม
ก็พยายามทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่เราเจอกัน
แล้วก็อยากให้ลูกเกิดมาแล้วแบบอยู่ใน
อืม
หมู่เรา
บรรยากาศ
สิ่งแวดล้อม
บรรยากาศแบบนี้ใช่
ครอบครัวแบบนี้
อืมเมื่อกี้เขาบอกเขาเป็นที่หนึ่งแล้วแพทสำหรับเขาเป็นยังไงบ้างณวันนี้
เหมือนกัน
เออ จริงเหรอคือตื่นเช้ายังต้องทำให้อย่างนี้ใส่กันอย่างเงี้ยเหรอ
ยิ่งเขาแบบว่า นอยๆอะไรบางอย่างอยู่จะเดินมา
แล้วแล้วมีแล้วมีไงวะไม่ไม่พูดอะไร เอาไม่ใช่
ไม่มีไม่มี มีค่ะ
เออเมื่อกี้ถามอะไรมีคนที่สาม
คนที่สามต่อเลยไหมคะ
โอ้
ติดใจติดใจ
เออ ต่อเลยไหมคะ
โอ้
ยังยังยัง
ถ้าถามตอนนี้คือพักก่อนเลยค่ะ <laughs> พักก่อน
แต่แสดงว่าคือยังไม่ได้ปิดอู่
แต่แสดงว่ายังมี plan
ยังไม่ได้ปิด
ก็ยังไม่กล้าบอกอะไรครับเพราะว่าอย่างตอนแรก มันเราก็เริ่มต้นจากที่เราคิดว่าเราเออเราอาจจะไม่ได้มีไม่ได้มีลูกด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเราก็เปลี่ยนใจแล้วเราก็ไม่ไม่อยากพูดอะไรหลังจากนี้มากว่าแบบสุดท้ายจะมีต่อหรือไม่มีต่อแต่วันนี้เราก็ happy ดีกับคู่นี้เราก็อยากจะดูแลลูกทั้งสองคนในวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนเพราะยังมีหลายๆเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็โฟกัสมากๆทั้งเรื่องเรียนของลูกในอนาคตอีกอย่างเงี้ยครับ
หกเดือนโรงเรียนของลูกมาแล้ว
เขาเก็บเงินจนลูกจบมหาลัยแล้วจ้า
ก็เลยให้แฟน
อ่ะจริงเหรอถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ไป ทัวร์โรงเรียนแล้วไปทัวร์โรงเรียน
เขาเก็บเงินจนลูกมหาลัยแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอถึงแล้วเหรอ
มีแล้วมีต้องเตรียมต้องเตรียม
ทัวร์ทัวร์โรงเรียน
รอลูกต่อปริญญาโทไปเลยอีก
เออ
อ่ะจริงๆใช่ไหมปริญญาตรีจบแล้วใช่ไหม
<laughs>
ถามเบ้า
นักวางแผนนักวางแผน
อ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่ คิดคิดคิดไว้
เออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ได้
ขอบคุณนะค
ดีขอบคุณมา
เลย
ะ
ก
อ่ะขอบคุณกล้องนี้ลูก